ดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงณภาพัฒน์ศรีธรรมสิทธิ์ค่ะ เลขที่ 13 ค่ะ อยู่ป.5/4 ค่ะ และเรานะคะก็จะมารีวิววัดใหญ่ชัยมงคลกันค่ะ ก็เมื่อก่อนนะคะ วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ เมื่อก่อนไม่ได้ชื่อวัดใหญ่ชัยมงคล แล้ววัดนี้ได้ชื่อว่าวัดปากแก้ว นะคะถูกสร้างในปี 1900 และได้ถูกบูรณะใหม่ในปี 2544 ค่ะ นี่คือที่ประดิษฐานของพระนอนนะคะ ก็จะเห็นว่าผู้คนนั้นมาไหว้พระนอนกันนะคะ ที่นี่นะคะก็คือที่ประดิษฐานของพระพุทธชินราชนะคะ แล้วก็มีคนนิยมมากราบไหว้กันนะคะ และนี่นะคะคือเจดีย์ใหญ่ชัยมงคลนะคะ ที่ผู้คนนั้นนิยมมาถ่ายรูปกันนะคะ และนี่นะคะก็คือบรรยากาศโดยรอบของวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ